สวัสดีครับส่วนมนต์พระกิ่งพลรีพี่หน้าหกแเป็นครั้งที่38มสิบแปดประจำที่เจมิถุนายนสองพันสิปครับปัจจุบันที่เจมิถุนายนสองพสิบแปเป็นวันที่สามข้าพเจ้าในวันชนะพุทธคุณใชขอถวายเสียรสวดสาธยายพระสูตรพระปริบ และมนต์ต่างๆถวายเปพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยบูชาแดกรูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจาตงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขาราเั็นชนะในกุศอยต่อเน,นื่องเยเถิดบทที่หนึ่งบทกราบพระตนะไตอาหังสัมมาสมัมพุทโธระขาวาพุทธังปะวันตังอภิวาเทมิสวาขาะขาโตระขะตาธโมธังนัมัสสามิ สุปฏิปันโนพระเขปโตสาวะกสังโฆสังขามามิบทที่สองบทบูชาพระภัยรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปรินีพุโตพุทเนหิธะมานธานิปารมีหิจักทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสังคังสรนังคโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังจรามิโสตินาบทที่สามบทสดชุนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวดาสัทธัมมังมุนิราชัสสุนันตุสขะโมคคทัง สัจเจ迦เมจารูเปสริสิขราตเตจันตะวิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคามีตรุณะฆาเนย์เคหะวัตถุหิเขเตผู้มาจะยันตุเทวาชลธา,ารวิสเมยยขะขันทพ,พนาคาติดทานตาสันติเกยังมมนิวรวจนางสาทวเมนสุนันตุธรรมสวนณการโออยยมพัทันตาธรรมสวัณคาโรอยยมพัทันตาธรรมัสวนณการโออยยมพัทันตาบททีรรส่สี่บทสวดปุพะ ภาคนามกาะโมตสสะภะคะวโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธะบทที่ห้าบทสวดไตสรณะขมนะปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสระนังคจฉามิตติยมปิธรรมังสระนังคจฉามิตติยมปิสังฆังสระนังคจฉามิบทที่6โพสวดสัจจกิริยาคาถานติเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานนติเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทาน An ang, นัตถิเมสรังพุยังสังโคเมสร an ังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหสิสัพพายบทที่7บทสวดติรัตนปนามคาถาพุทังนะเมรัตนภูตะสวีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังคังนะเมรัตนภูตะสุขสีลธิธิเอตังนะเมต,ต,ติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสมโมสริตตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะ ภุณโยค่ปปะวะสปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตะทิตะเรสามะสัมภเวนะโลเกกะจธาติจททัจีิเรนจัปะตุภูตังคมภีระยานวิสยังอติทุทธสัตถังวินยุหิปันทิตักชาเนหิวิชญญะรูปังโรกัรมหิเกหิจิกะทันจุป,ปะระพานิยังเกสันจิฉุทุวิธิตังภูดะกายยะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสตังมณสิสุทธะปัสสทะทานังปุญจธิกานมะสมุตตะมะปุณณะภูมังทุกขาปมุจนะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุประปังอภิปูเชเนยยังนิพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยยถังสัมมากิเลสสะละโสทะนสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะกุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสารัง ธมะนิยะเมวะตัสมาขีตังติรัตนังสารังขตมัมระรัตินที่วังคะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสะตังสุปะสันนจิตาตาตัฐานุป,ปาริยะริจกริยาสถธาราตาจากปุญเยนะตัฐะสุกะเตนะสุขีคะเวมุเตเชนะตัสสะจา,สะาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมะวินยัยยมหิ ปะมานะูโตโลกุต,ตาราพิสัมโยนิยโตสุโคชังตัสโสปะนิสยะจะยายะอัยามปิโหตุวัตุตเยปาริจิโตสุปัสาธะกาโรบทที่8นำมการสิทธิคาถาโยจากขุมานมูหัมมรลาประกัดโทสามังวะุทโธสุกโตมุตโตมารัสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังะชาตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีรสาราม,ามิ โลก oh ัสสะนาถันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจวินาสเมตุธโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัศเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังลิญญานิโกธรรมะทะรัศธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวังตังสีรสานามิโมหะปะทาลังอุปะสันตะทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจวินาสเมตุ สัทธรัรมมเสนาสุขตาเนโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโคจัสวาขาตาักธรรมังวิธิตังการติสังคังวรันตังศีรสานามานิพุทธานุพุทธังสัมัาสีระทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาเสมตุบทิก้าบทสวนนโมการอัตถกาถา นะโมอะหะโตสมมาสสมพุทธัสมะเหติโนนะโมอุตตมะธรรมัสะสวะขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสะปิวิสุทธะสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถะสะรัตนตะยัสสะสาธุทังนะโมโอมะกาตีตัสะตัสสะวัตถุตะยัสสะปินะโมการะปะภาเวนะวิคัตฉังตุอุปทวาะโมการานุภาเวนะสุวติโคตุสัพพทานะโมการะสะเตเชนะวิธิไมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตรตามเอกันสมัยยังพระขาวาสกเกสุวิหรารติเกเบราวัตุสมิงมหาวันเนมหาตาพิขุสังเขนสัตทิปัญจมาเตหิตพิขุสเตหิตสัพเพเหวะอารันเตหิตทัศหิจารโอกธาตุหิตเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาผนติพระขวาวันตังทัศนายะพิขุสังคัญจะกอัตขโฌตุนังสุตทาวาสกา,กา,าิการนังเทวานางเอตัดทัพโสิอายังโขพระขาวาสกเกสุวิหรารติกเบราวัตถุสมิงมหาวันเน มหาตาพิขุสังเคนะสติหิงปัญจมตเตหิตพิขุสติหิตสเพเหวะอรหันเตหิตทัศหิจารกะทาตูหิตเทวตาเยกุเยนะสนิปฏิตาหุติพระขวันตังทัศนายะพิขุสังขัญจะยันุนะมมยังปีเยนะพระขวาเตนุปัสสังกะเวยามะอุปัสสังกะมิตวาพระทวตสัตเจปเจกะขาถาทาเสยยา마ติอตโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพระวาปุริโสสัมมัญตังวาภาหังปัสสาระยะปัสสาริตังวา พาะหังสัมมินเจิยะเอวะมีวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรคหิตาพระเข้โรตูระตปารุกะหังสุอตโคตาเทวตาพระควรตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระเข้ารตสานิเกอีมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปวานัสมีเทวกายาสมาคตาอาคาตมมหาอีมังพัมมะสัมยังทักิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอตโคอ布拉เทวตาพระาปตสาริเกอีมังคาถังอภาสิ ตัตระพิขโวสมาทะห่างสุจิตังอัตโนโอุชุกะมกังสุสาระถีวะเนตาน,นิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันธิตาติอัตโขอัปราเทวตาพระกโ,โตสติเกอีกมังคาถัางอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทัขีลังโอัจักมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจัขุมาตาสุทันตาสตุสูนาคาติอัตโขอัปราเทวตาพระกโตสติเกอีกมังคาถัางอภาสิเยเกจิตพุทธังสารนักตาเส นาเตฆามิสันติอปายะภูมิปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติอตโคภะคะวาพิขูอามันเตศิเยปุเยนะทิขเวทัสสุโรกัตถาตูสุเทวตาสันิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายะพิขูสังคัญจะเยปิเตพิขวเหสูงอิตมัทนานัหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมติภะคววันตานังเอตัปรามายวเทวตาสันิปติตาเหสูง สยยะถาปิมยหังเอตาระหิเยปิเตพิกเวทวิสันติอนาคตะมาทานังอัถานโตสมาสมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัประมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมยหังเอตาระหิอาจิกิสามิปิกเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิทางสุนารสาทุกรังมณะิกะโรธะภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตภิขุพรควโตปจัตโสสูง พระขวาอตถะโว,วจักสิโกลกะมนุกะสามิยตถภูมิมาตถะสิตายสิตาคิริขปังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีขววสารีนาลโลมะหังสาพิสัมพุนโนโอทาตะมะนะส,สุทธาวิปปะสันนะมะนาเวลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกติละวัทเวตโตอะมัตตยิสัทธา,ทธาสาวกเยสัสนระเตททวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิวคเตจอาตปาะมกรุสตวะพระสัสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัทสนังอเปเคสาตะมัทคุงสหัสังอัฏฐะสะตริงสัตังเอเคสาสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเคนันตะมัทคุงที่สาสภาปุตตะอหุงกันจัสัพพันอภิญญายาววคิตวานจักขุมาตโตอมาตยิสัทถาสาวกเกสเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาราถาภิโบติเยโวหังคิดตาอยิสามิคิระหีอนุปูพโส สัทธะสหัสสายะขาภูมิมากาิลวัทวาอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกรมูที่ขุนังสมิติงว่านังฉะสหัสสาเหมาวตายขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกามูที่ขูนังสมิติงว่านังสาตาคีราติสหัสสายาขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทัมนาอภิกามูที่ขุนังสมิติงว่านาง อิเจเตโสละสสาสะหัสสายะขานาัตาวานิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยะสัสนโมธมนาอภิกรมุงพ ah, ิ่ขุนนางสมิติงว่นังเวสามิตาปัญจสตายะขานาัตาวานิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยะสัสนโมธมนาอภิกรมุงพิ่ขุนนางสมิติงว่นังคุเบิโรราชาไคโกเวปุลัสสะนิเวเสังพิมดวงนางสตาสหัสังยักขานังปยิรุปาสติคุเบิโรราชาไคโกโสตปะคะสมิติงว่นังปริมันจัติสังราชทัตตะรทุปสาสติคันทพานังอาทิตติ มหารชา,าชายุสัสสโสวุตตาปิ ตัสสะภาโวอินทนามาหาพลายที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุพี่ขุนัางสมิติงวะานางทะาขีนนั้นจัตทีสังราชาวิรุโหตปัสสะสติคุมพันธทานางอธิปติมหาราชายัสสสิโสผุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามาหะรลายอีที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทัมนาอภิกรรมูพี่ขุนัางสมิติงว่านางปัจฉิมันจัตทีสังราชาวิรุปโขปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสสิโสผุตตาปิตัสสะภาโว อินทนานามาหภาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันเนวันโตยศสิโนโมโทมานาภิกามุพิขุนางสมิติงวนังอ,อุตตารันจาติสังราชาคุเวโรตัสาสติ ยักขานังอาทิปติมหาราชายศส,สสโสพุทธาปิตาสาพาหโวอินธนมามาหมากปลาอิทิมันโตสุติมันโตว,วันนาว,วันโตยศสิโนโมทัม,มานาอิกาม,มุพิขุนางสมติงวนังปริมาทิสังทัตตาตโทตะคีเนน้ำพิรุณภโกกัจชิเมน้ำพิรุณปะโคเวโรตระนติสังจัตเตโรเตมหาราชาสมันตาจัตโุโรทิสาทัานทัละม,มานาอัตถังสุวัน,นีคภิละวัฒเวเตสังมายาวิโนโทัสสาอาคูวันจันิกาสถามายาปุเตนภูเวเตภูวิภูจะวิภูโตสหะจันโท กามาเสโทจากคินุมันทูนิมันทูจักานาโทอุปมันโยจากเทวสุโตจากมาตาลิจิตาเสโนจากคันทัโพนโรราชาชนโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจเยจาราชนโนคันทับพาสหราชโยพิโมทมนาอธิกรรมุงพิคูนางสเิติงว่านางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพระลักษรณอาคูปายาคาสหญยาติพิยามุนาทัตตัฐาจะ อาคูนาคายาสสโนเอราวันโนมหานาโคโสปะขะสมิติงวะนงังเยนะคาราเชสหะสาหรันติทิพาติชาปะขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะนัมชะปัตตาเจตราสุปันาอิติเตสานามังอภยันตะา,านาคาราชานะมาสิสุปนโตเขมมะก,กาสีพุทโทสันนหาหิวะจะหิอุป,ปะวะหะยันตานาคาสุปันาสารณามังสุขุทังชิตาวชิระหัตเธนสะสั มุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยะสัตสิโนโกาลกัญชามหาพิสมาอสุราฐานะเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจักหาราโธนโมจิสหัสตันจะภริปุต,ตานังสเพวโรจดังมาจาสันนายหิตวรวะดิงเสนา,าหุพัทนาโมปาขงมงสมโยธานิพัฒนเตปิขูนังสะพิณวะนาง พจะเทวาปัตวีจะเทโชวายโยจาขมุนวรุณาวรุณาเทวาสโสมโมจะยะสาสสหเมตตากรุณากายาอาโหเทวายัสาสิโนทัสเ,เตเตทัศทากา,ายาสพเพนานัตตวันิโนอิทิปันโตสติมันโตว,วันวนาวนันโตยัสสิโนโมทัม,ทมานาอภิกรรมนิพกุณังสมิงวานางังเวนทูจะเทวาสาหารีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทามาคูุประกิตาสุริยสุปะนิสาเทวา สุริยามาคูปุรากิตานะกัตานีปุรักิตาวาอาคูมันทาวาาหากาวะสุนังวาสโวเสโทสกุปปาคะปุรินทโททเสเต,เตทัสทากายาสเพนาน,นตาวรนิโนอิทิมโตชุติมโตวันณวันโตยะส,สุโนโมทาณนาภิกขังพภิกุนังสมิติงวนางอาถาผูสาหคูเทว,วาชาลามคิสิขาริวะอริทกาจารชาจอุมาปุภะมิพาสิโนปุรุณาสหธรรมมาจากจจุตา จะอเนชกาสุเรยะรุจิราอาคูองคูวาสะวะเนสินทะเสเตส,สะทากยาสเถรานาตาวานิโนอิทิมันโตุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทามนาอภิกามุที่ขุนังสนิติงยังหังสมานามหาสมานามานุสสามนุสุตมาขิธาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอาถาคูหาโยเทวาเยจาโรหิตะวาสินปราระคามหาปาระคาอาคูเทวาชจสสินโน ท่เสตทัศธากายาสเพนานัตตะวนิโนอิติมันโตสติมันโตวันนวันโตยัสัจิโนโมทมนาอภิกรรมุภิกรังสเติงนงสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขนณสาสหโอทาตะขายหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาระชามิสกาจยัสัิโนฐานะยังอาคาปะชโมโยทิสาอภิวสติท่าเสตทัศธากายาสเพนานัตตะวนิโนอิติมันโตสติมันโตวันนวันโตยัสัิโน โมทัมนาอภิกรรมูพิภูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามะเศธาชโชตินามาจะอาสวะอิมานะรติโนอาคูอัถฐคูปะระนิมิตาท่าเสตทัศสทากยาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมนโตสติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกรรมูพิกุนังสมิติงวนังสัตถเตเทวานิกายาสเพนณนัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจังเยสัทิสาสหะ ปะอุธาชาติมาขีลังโอคตินะนาสวังทัเขโมคะตรังนาคางังจันทังวะอสิตาติดังสุพราม,มาปรมาตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนังปุมาโรติโสจะโสปะขะสมิติงวะนังสหัสสะพรมาโรกานังมหาพรม,มาทิติทติอุปปันโนชติมันโตพิสมากายโยยะสาโสทัเศรษฐาอิสราอาคูปัจเจกวสสะว,ะสว,วติโนเตสญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เจจะสัพเพอภิกันเตสิงเทเทเวสัพพะเมเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสะมันทิยังเอทะคณะหัตถะพันธาทะตาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิตทะโกจินังอิติตถะ,ะมหาเสโนโกันนะหะเสนงอะเปสยิปานินามะตะละมาหาจัจจะสรังกตะวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะเอยนโตสวิชโก ทคาโสปจุทาวัติสังพุโธอาศยังวเสตันจสะสพังอภิญญายะพระวกิตวันจักุมาตโตอมัจเตกิสาถาสาวกเกศันเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานภาพิฆวเตจอาตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตารเเคหิปกามงเนสังโรมปีอินทยุงสพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสสินโมทันติสหภูเตหิสาวกกาเตชชเนสุตาติ